สวัสดีเพื่อนชาวไลน์เกมเศรษฐีนะครับแล้วก็เพื่อนที่ติดตาม channel TAE GETRICH นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับการ์ดนะครับตำนานนะครับซาโฮนะครับแบบไม่มี costume นะครับ เซตที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นหมวกไทเท ลูกบอลนะครับโล่ในตำนาน อุปกรณ์เขียนแบบนะครับแล้วก็หมัดเพชรนะครับ โอเคไปลุยกันเลยนะครับ ก็นะครับสำหรับ costume เนี่ยผมว่ามัน ไม่รู้อ่ะ มันบอกว่า มันในแถวอ่ะ คือมันไม่ได้โดดไปโดดมาผมเลยแบบ ไม่เอาดีจะเอาดีหรือไม่เอาดีหรือเปล่าวะ โหเจออีนี่ด้วย ควีนสกาเลตนะครับมี buff ด้วย เดี๋ยวผมจะไปด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพยายามซื้อแลนด์มาร์คให้เยอะๆที่สุดนะครับ5 6 ออก 9เขาจะเสกเราเป็น หุ่นไล่กานะครับ ตอนนี้ มีดูดด้วย บัฟเราออกนะครับอันนี้บัฟเราออกนะ ผมมีไอ้ลบบัฟนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ลูกไฟเรายังเงียบอยู่เลยนะครับตอนนี้ ลูกไฟออกหน่อยเพื่อน ลูกไฟไม่ออกเลยอะ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมัน70เลยนะ ใช่ไหมวะ โอ้ 50% เองอะไรวะเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงข้าม ตกแลนด์มาร์คตัวเองหรือก่อสร้าง 50% สร้างแลนด์มาร์ค อ้าวทำไมกดซื้อไม่ได้ คืออะไร ผมมี skill กันหมวกไล่กาอยู่นะครับ ยังไง คือเจอไอ้ตัวเนี้ยมันเจอไอ้นั่นอะผมโดนไอ้ skill สร้างของมันอะ ดูดิ ดูดรัวๆเลย โดนเสกครับ ชิบหายแล้วไงทีนี้ อะไรวะเนี่ยโดนตัวแบบนี้เล่นงาน โอ้โหขังอีกต่างหาก ดูดิลูกไฟมันไม่ติดเลยอ่ะทุกคนคืออะไรวะ โอเคครับกู้ก่อน แล้วก็ไปข้างหลังนะครับไป11นะ อะไรอ่ะทำไมลูกไฟผมมันไม่ออกเลยวะ โอเคเขาก็กู้นะครับตอนนี้ เขาต้องทอย3อ่ะ3 5เพื่อแบบ ดูดเราเข้าไปนะครับ เขาทอย8โอเคหมัดเพชรเราติดนะ ดูดิมันไม่เอาอะไรเลยว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย8แล้วกันนะทุกคน โอเค ดูดิได้อาศัยหมัดใช้อย่างเดียวเลยอะ คือแบบเฮ้ย ลูกไฟมึงออกบ้างก็ได้บางทีอะแม่งลูกไฟไม่ออกเลยคืออะไรวะ โอ้โห 50% ไม่ยอมติดสักทีอะ ทำไมมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยจังวะเนี่ย 45% สร้างลูกไฟอันนี้มัน 50% สร้างลูกไฟ แล้วไอ้ลูกไฟแม่งไม่ออกเลย เกิน นี่ไงเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือก่อสร้าง 50% สร้างไฟปีศาจในพื้นที่แลนด์มาร์คทั้งหมด เมื่อตกเนี่ย อะไรวะ 50% สร้างแลนด์มาร์คไม่ติด ตัวนี้สาย weak อีกต่างหาก มีมุดหลุมด้วย เออไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลยครับตัวผม เออ ย้ายไหมโอเค ทอย6นะครับโอเค ผมจะมานี่แล้วกันนะ คือเราอ่ะต้องให้เขาสร้างแลนด์มาร์กก่อนนะครับอ้าว คือผมต้องให้มันสร้างแลนด์มาร์กก่อนนะครับมันถึงจะไอ้นี่นะ เราถึงจะทำอะไรสักอย่างกับเขาได้นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่สร้างแลนด์มาร์กนี่เรียบร้อยเลยนะ รอเขาสร้างแลนด์มาร์กนะครับตอนนี้ ผมทอยให้เมืองคูณแพงๆนะครับ ยังไง โอเค มึงติดบ้างลูกไฟน่ะบางทีอ่ะมันติดบ้าง ปัดโธ่ อะไรอ่ะหมวก อ๋อเขาจะโดดใส่เราอะไรงี้หรือเปล่าดูดิเขาจะโดดกลับเมืองเขาหรือเปล่านะครับ ไม่โดดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะทอยเบิ้ล2 4แล้วกันนะครับ โอเคเบิ้ล2ออกนะ เรียกว่าโอเคเรียกนะครับเรียกเป็นเมืองแพงที่สุดนะครับ โอเค เราได้โดดอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโดดไปนี่แล้วกัน เรียกอีกรอบไหมโอเคเรียกอีกรอบนะครับขายเมืองนะครับ จังหวะนี้ยังไง โอเคเขาล้มไปเลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่มีหมวกป้องกันหรือไม่มีโล่เนี่ย มันก็จบได้เลยนะครับผมว่านะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากใช้ก็คือเป็น อะไรนะไอ้ที่เรียกในแถวอะ ไอ้จี้เรียกในแถวอะผมอยากใช้อันนั้นลองดูอะทุกคน ดูดิมันจะคอมโบไหม เนี่ยอันเนี้ย ตัด40เอามาแทนหมัดเลยแล้วกัน ไม่สนใจละ เราเอาไปลองดูนะครับแบบเราโดดในแถวอะ ดูดิมันจะใช้งานได้เหมือนกันไหม ต้องตกแลนด์มาร์คเท่านั้นถึงจะสร้างเครื่องหมายใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เจอตัวโหดซะด้วย โอเคเราได้เล่นคนที่2นะครับ มีโอกาสที่เราจะได้ใช้ skill อยู่นะ โอ้เขามีอันนี้ด้วยนะครับ เขามีไอ้ jetpack โลนะครับ ตายยากอยู่แหละ เดี๋ยวผมจะลองทอยไปที่ 11 ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมหน้าจอมันชอบค้างวะเนี่ย 91 แล้วกันนะครับ โอเค 11 ไปพื้นที่ของฉัน โอเค อันนี้เป็น เรียกดาวกระจายนะครับ มีดเรียกดาวกระจายนะ โอเค เขาชาร์จโล่อีกแล้วนะครับ หมวกเข้าไปแล้ว1ครั้งนะครับ ตอนนี้ เขาไม่ ก็คือเหมือนกับว่าเขาสร้างเมืองของเราก็ติดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมทอยไปที่ 10 แล้วกันนะครับ โอเค 10 ลูกไฟไม่ออก ชาร์จแต่โล่นะครับ ลูกไฟไม่ออกนะ เมื่อกี้ แต่เขาก็ตายยากอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามีทั้งหมวก มีทั้งไอ้ เจ็ตแพ็คโล่2ครั้งที่ยังไม่ใช้นะครับ เขาน่าจะเอาหลุมดำดักที่เรานะครับ จังหวะนี้ โอเค และไอ้ มาร์คเราติดนะ เขาดักที่เมืองแพงสุดนะครับ แต่ว่าเมืองนั้นมันไม่แพงนี่หว่า 95M เอง เมืองนี้มัน200กว่า M เขาน่าจะจำผิดหรือเปล่า เขาดูดเราอีกแล้วนะครับ ก็คือตายง่ายอ่ะ ตัวเนี้ย เอาตรงนะครับ ตายง่ายนะ ถ้าเกิดแบบ skill เราหมดอ่ะ โอ้โห มึงยังได้กลับไปอีกอ่ะ ดูสิว่าถ้าเขาไปเหยียบเมืองเรามันจะติดไหม โอ้โห มันยังไม่ออกนะครับ 70% เรานะ จริงๆมันเกินไปนะเนี่ย โอ้โห หมวกทะลุอีก เรียบร้อยเลยกู โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห หมวกทะลุนะครับ โอ้โห คงต้องยอมนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่แหละข้อเสียของมันนะครับ ก็คือถ้าเกิดแบบเขาได้แบบโดดรัวๆ แล้วแบบเขามาดูดเรารัวๆอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่เราจะจบ แบบเขาจบได้ครั้งเดียวเลยก็มีนะครับ อย่างเมื่อกี้อ่ะ หมวกไม่ติดนะครับ ก็พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันโหดไหม <laughs> นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันไปเจอตัวพวกดูดอย่างเงี้ย ที่มันได้โดดได้หลายๆรอบอย่างเงี้ย คือมันแพ้ทางนะครับ แล้วก็พวกสายวิกต่างๆที่แบบ วิ่งทั้งวันอะ แล้วแบบเราไม่มีไอ้ สร้างเมืองนะครับ เราก็โดนเหมือนกันนะครับ มันแพ้ทางง่ายนะครับ ถ้าเป็นแบบเจออีโวอัสลันถ้าเราแบบมีเมียนอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นมันสู้ได้สบายอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันสู้ยากนะครับ ผมมองว่ามันสู้ยากจริงๆนะครับ ถ้าเจอแบบนั้นนะครับ ถ้ามันโดดไปโดดมา แต่ว่าถ้าลูกไฟเราออก แล้วเขาใช้ skill ไม่ได้อันนี้ก็อวยเรานะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ ดู 70% นะครับ แม่งไม่ติดนะครับ ดูดิ เมื่อตกไฟปีศาจนะครับ 70% ไม่ใช่ เนี่ย เมื่อตกไฟปีศาจของฉัน 75% โยนฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายมันที่ตกถ้าฝ่ายตรงข้ามตก มันจะยกเลิก skill ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่อันนี้ไม่ติดเลย นะครับโอ้โหเกินไปนะบางทีอะ เนี่ยบัตรเชิญอะไรไม่รู้นี่โยนเห็นไหม บังคับฝ่ายตรงข้ามของฉันโอ้ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมมองว่ายังไม่ค่อยโหดนะครับสำหรับผมนะ เพราะว่ามันยังมีตัวโหดอย่างพวก ยุนลังอะไรพวกนี้ยังโหดเหมือนเดิมอยู่นะครับ อีโวอัสลันอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้นะครับ มีดักน้ำแข็งมีดูดมีขังนะครับครบเครื่องในตัวเดียวกันเลยนะครับมีแปนด้วย นะครับในตัว โอ้โหคือถือว่าโหดเลยนะครับตัวนั้น โอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ